มีทั้งหมด8คะแนนครับจากการลงสนาม4นัดนะครับโดยที่ผ่านมา แม่นทีเดียว เดยานเปิดมาเอ้าแล้วมองเอ้าเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับ โอ้โหชัยนาท เอฟซีได้ประตูขึ้นนำครับแล้วก็เป็นภูวดลสุ จังหวะนี้เอ้าพลิกได้แล้วยิงเอาซ้ำเรียบร้อยเลยครับ
อ้าวไม่เป็นประตูนะครับ
รัชพลทิ้งมา ลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับเอาเลยครับลูกขึ้นไปนิเวศประคองอยู่ครับภูวดลยิงโอ้เรียบร้อยครับ2-0ครับแม่ภูวดลสุวรรณชาติครับ โอ้ทำประตูให้ชัยนาทครับหนีห่าง2-0
ขึ้นมาลูกนี้สุรพลสว่างจิตผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันนะครับพัทยายูไนเต็ดครับก็แพ้กับชัยนาท FC 0-2 นะครับ หยุดสถิติ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มีทั้งหมด